สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทามิรัมนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ 24 มกรานะคะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
เจอรี่ครับ
มาจากใครคนไหนคะน้อง
ลูกบานครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ดุกด้างสิงห์น้อยเพชรร้อยป่าเลือดลูกดำ
ดุกด้างสิงห์น้อยเพชรร้อยป่าหรือว่าลูกดำนะคะ
กับ
ลูกดำอายุกี่ปีคะน้อง
7 ปีได้
ประมาณ7 ปีน่าเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
แต่อย่าได้ตามที่
ลูกของเจ้าสามซี่ชนมากี่ครั้งแล้วเนาะ
เปไม่จากว่างครับ
แพ้ไม่จากสมว่างรอบนี้ให้น้องแก้ตัวนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางน้องมากี่นาที
กับ 20 นาที
ประมาณ20 นาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทเลยค่ะน้อง
ไปเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะว่าทุกคู่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กับ กินน้ำดีครับแต่หญ้าเหลือจะคิด
มีทำออนทำหน่อยบางนะคะพกพาความมั่นใจมันกี่เปอร์เซ็นต์น้อง
กับ 100% ครับ
เต็มร้อยเลยวัวสัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาคิดว่าตอนนี้ประมาณ80อีก20ทะเลวันชนกันนะคะ
80ครับ กับ
น้องทุกคู่นี่นิสัยน้องเป็นยังไงบ้างคะลูกดำ
ก็ไม่ดื้อไม่จุนครับ
ไม่ดื้อไม่หลายนะคะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ก็คว้ามาเจียกันเยอะๆนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีคำมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือดุกด้างสิงห์น้อยเพชรร้อยป้าหรือว่าลูกดำทำการชนที่สนามชนโคทามิรัมในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่110,000
กับ กับ
บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลลบขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
กับ กับ กับ